กินให้เสร็จก่อนก็ได้นะ ต่อไปเราจะพูดถึง หลังจากที่เราสมัครนู่นนี่นั่นเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมี
มี
กิจกรรมรับน้องนั่นเอง
ซึ่งในยุคสมัยของเรายุคสมัยมันไม่ได้นานขนาดนั้น
ยุคสมัยก็มาทำไมไปอยู่อะไรไกลโพ้นขนาดนั้น
เออคือในช่วงที่เราเข้าอ่ะมันยังมีการรับน้องอยู่
ต้อนรับน้องก็ได้ไม่รับน้องอ่ะไม่แต่ว่ารับน้องของที่เนี่ยไม่เหมือนแบบไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่คือที่รับรู้มาก็คือมีการแบบว่าเล่นกันแบบว่าทาแป้งแล้วก็มีเปียกมี อะไรวากพี่วากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่ง Abac ไม่มีค่ะ Abac ก็จะเป็นการเหมือนกับว่าเอาน้องมาร่วมกิจกรรมเหมือนสันทนาการที่แบบว่าอะ เราอยู่กัน5คน5คนอยู่ผู้ชายอะไรก็คือเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีความรุนแรงเลยจะเป็นความแบบว่า
อืม ใช่ สนุก
สนุก
ตลก
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือรุ่นพี่ก็จะเป็นตัวโจ๊กของเราอะไรอย่างงี้
อืมเหมือนเขาจะเหมือนส่วนใหญ่อะเขาจะเน้น feel ให้แบบ น้องแบบ happy สุดๆสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม คืออาตาก็เด็กกิจกรรมเนาะแล้วก็ไปรับไป
อืม เราก็เคยรับน้องรุ่นอื่นเหมือนกันใช
พอเป็นรุ่นพี่แล้วก็มารับน้องใช่ไหม่ เขาก็บอกว่าเราต้องประคบประหงมรุ่นน้องเหมือนคุณหนูเป็นลูกเจ้าคุณนายคุณอะไรอย่างนี้เลยห้ามให้น้องป่วยห้ามให้น้องบาดเจ็บห้ามให้น้องร้อนเราต้องไปกางร่มเราต้องพัดให้น้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้เดินพัดให้น้องตอนที่เราเข้าไปครั้งแรกอะคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยนะเราอยู่คนละยูเออมันคือเวลาไปถึงอะเวลาวันรับน้องไปถึงอะเขาก็จะมีแบ่งเราแบบกระจายออกไปอะไรเงี้ยแล้วคือเกดรู้สึกได้เลยว่าแบบ
อืมโดนแยก
มันเกรง
อืม
มันไม่ใช่เกรงเพราะว่าเราแบบอยู่คนเดียวหรืออะไรนะแต่มันเป็นความเกรงที่ว่าแบบเกรงใจอะเออเป็นความเกรงแบบเกรงใจเหมือนกับว่าแบบ
เขา <laughs> หิวน้ำไหมคะ
เออแบบอันนี้ไหมอันนั้นไหม
น้องเข้าใจไหมคะ
โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ ทุกอย่างทุกเม็ดเลยอย่างเงี้ยเออ
รู้สึกว่าเขาตอนคือเขาดูแลดีมากจริงๆโดนแดดเนี้ยก็แบบน้องไปหลบตรงแดดก่อนไหมอะไรเงี้ยเออมายืนบังเอาแบบเขาเรียกว่าเอาพัดหรือเอาเขาเรียกว่าอะไรอะลังกระดาษหรืออะไรเงี้ยมาบังให้อะไรเงี้ยก็คือดูแลดีมาก
แบบบังให้ เอาพัดมาบังให้ ใช่ แล้ววันนั้นนะเป็นวันแรกที่เกไปมอแบบจริงจังเพราะว่าเกไม่ได้เรียน
อืม
intensive ไม่ได้เรียน summer ไม่ได้อะไรเลยเราไม่มีเพื่อนสักคนก็คือมีแค่สตาร์แล้วก็เพื่อนแบบเมฆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเข้าแบบเพื่อนที่โรงเรียนที่แบบเข้าที่เอแบเหมือนกันมันเหมือนกับว่าเราแบบไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียวบางคนแบบถึงเขาจะโดนแยกจากเพื่อนอะแต่เขาก็ยังแบบมีเพื่อนหรือมีคนที่รู้จักกันที่แบบเรียน
อืม อืม พร้อมกัน มีแก๊งเพื่อน
intensive ด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งนี่คือแบบ nobody มากๆอะไรเงี้ย แต่ก็แบบเออแต่ก็ดีที่แบบเราเจอเพื่อนที่รับน้องด้วยกันแล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนกับเพื่อนกลุ่มเนี้ยเออมาอยู่ตลอดอย่างเงี้ย
อยู่ขอย้อนไปนิดนึงว่าตอน intensive อะห้องเราอะไม่มีเด็ก comm art เลย
อืม
มีแต่เด็ก art กับเด็ก BBA ซึ่งมันก็ลำบากตรงที่แบบว่าพอเข้าปีหนึ่ง
อืม อืมเพื่อนก็ไปอยู่นู่นหมดอะไรเงี้ย
ก็ต้องไปหาเพื่อนใหม่ใช่ก็คือตาเข้ามาช่วงหลังๆเพราะว่าด้วยเทอมของอินเตอร์มันทำให้เข้าช้า
ใช่เราจะจบหลังเด็กไทยหน่อยแล้วก็เรียนแค่ 60 ชั่วโมงด้วยปะมันก็เลยเหมือนแบบบางคนเรียนตั้งร้อย 120ชั่วโมง
แล้วก็ไม่ได้เจอ comm art ใช่ ไม่ได้นิดอะไรขนาดนั้น
ก็ต้องเรียน 3-4 เดือนอะ
ก็คือ ร้อยไม่120 ชั่วโมงอ่ะเขาจะเรียนเช้าถึงเย็นแต่60อ่ะเรียนแค่เช้าถึงเที่ยงอะไรประมาณเนี้ย
ท้ออะ
คิดถ้าจำไม่ผิดนะแต่จำได้ว่าเคยไปกับเกสแล้วเกสพาเกือบไม่ได้สอบไปเนี่ย
อ๋อใช่
ที่อาจารย์พูดแล้วเราเขียนอะย้อนกลับมาที่รับน้องพอหลังจากเล่นกิจกรรมมันจะมีด่านให้เล่นเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณ5ด่าน
อืม
แล้วมันก็จะมีไป เขาเรียกจอนพอตึกยิมอะ
อ่าใช่จอห์นพอลคือสนามกีฬาใหญ่ของเอแบคแล้วก็เป็นหอประชุมไปด้วยแล้วก็นั่นแหละทุกคนก็จะมาแบบ
โรงยิมเรียกว่า ลง มาเป็น <laughs> คือเขาจะมีความแบบเตรียม stand กันนิดนึงแบบน้องต้องแบบว่าโบกซ้ายโบกขวาตามสัญลักษณ์นู่นนี่นั่นนะซึ่งโรงเรียนเนี่ยไม่มีโรงเรียนเราอ่ะไม่มี
อืม ใช่ใช่ใช่เป็นแบบสแตนเชียร์ คือโรงเรียนเราไม่มีสแตนเชียร์จะเป็นแต่เชียร์ก็แบบเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไปเลยแบบ
เออ เชียร์แดน
เชียร์ dance ไปเลย
เออ เราก็เลยแบบว่าค่อนข้างแบบว่าเงอะงะแบบ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ <laughs> แล้วมันต้องเขาเรียกว่าต้องฟลิปกระดาษอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนป้ายเออเปลี่ยนป้ายแล้วก็อะไรเงี้ยเออก็จะเหมือนกับจะมีโชว์ของแต่ละ unit อย่างนั้นแล้วก็
มีโชว์ส่วนกลางแบบว่าพวกรุ่น่พี่เขาเตรียมมาให้แบบว่าเป็นตัวแทนก็คือแต่ละ
เออใช
unit อ่ะมันจะมีธีมไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ลง
อืมลงไปโชว์
ไปแสดงแล้วก็จะมีความแบบโจ๊ะจ๊ะมากเปิดเพลงแล้วก็แบบเต้นทุกคนก็คือเหมือนแบบว่า พลังงานเหลือล้นเหมือนกับว่าตลอดทั้งวันที่ทำกิจกรรมมานี้ไม่เคยเกิดขึ้นนี่คือแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบวู
มานี่เลยแล้วจำได้แฮชแท็กอะไรอะไฟกระพริบอะไรของเขาไปเลย
้อย่างเงี้ย เออไฟกระพริบ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 
ใช่ปีนั้นคือไม่รู้ทำไมอ่ะเพลงนี้มันทำไมหรอเออมันก็จะแบบเป็น feel อย่างเงี้ยคือเขาก็จะแบบ
อืม
entertain เราแล้วก็รับน้องเราเป็นแบบสร้างสรรค์เป็นการรับน้องแบบสร้างสรรค์ก็
ใช่
เพราะว่ากิจกรรมที่เขาพาเราทำอ่ะ มันก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยพวกตึกชื่อตึก
อืม อืม
อาคารแบบโค้ดอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบว่าแบบเพราะว่าเอแบบมันจะมีตึกหลายๆตึกใช่ป่ะเขาก็จะเหมือนกับว่าเออนี่ตึกอะไรนี่ตึกอะไรนี่ตึกอะไรเหมือนกับเป็นการเหมือนเตรียมตัวเราอะไรเงี้ยก็ดีนะคือแบบว่ามันยังดีที่เราได้ทำกิจกรรมเนี้ยเพราะว่ารุ่นน้องสมัยนี้ก็คือ
ม้ามีกี่ตัว ไม่ได้ทำมันทำให้ได้เพื่อนด้วยแหละรุ่นพี่อย่างเงี้ย
ใช
ถ้าเรามีปัญ่หาเราก็ปรึกษารุ่นพี่ถามรุ่นพี่ได้เลยซึ่งรุ่นพี่ที่อาตาได้จากกองเอ้ยไม่ใช่ได้จากกองได้จาก
ใช่ใช่ใช่ อยู่
ยูเนี่ย ไม่ใช่คอมอาร์ต
เอาอีก
เป็นรุ่นพี่ BBA กับรุ่นพี่อาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เพื่อนส่วนใหญ่ที่เกเจอเรียน art แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่อยู่รอบตัวคือเรียน art ก็คือตอนที่เข้าตอนแรกอะเจอเพื่อน BBA น้อยจน
จริงไหมเนี่ยเราควรจะแลกเปลี่ยนกัน
คือเจอเพื่อน BBA น้อยเจอแต่ art
เออ
art เยอะมากแล้วก็คือเหมือนแบบปีหนึ่งอะไรเงี้ยมันยังพอเรียนด้วยกันบ้างบางวิชาเราก็มีเพื่อน BBA แล้วก็ไม่ใช่ไม่มีเลยแต่หมายถึงว่าแบบมันก็แบบว่าเทียบกันอะเพื่อนจะอยู่ art มากกว่าแต่แต่ละคณะมันก็ใกล้ๆกันนะมันไม่ได้ห่างอะไรกันเลย
มันก็รู้จักกันไปทั่ว
ใช่
ด้วยความแบบเอาจริงๆปะเด็กทุน
อืม
ทำงานทุนปุ๊บมันก็ต้องเจอกันแล้วมันก็ต้องมีความแบบว่าเฮ้ยเธอชื่ออะไรเราต้องทำงานร่วมกันเราก็ต้องรู้จักกันมันก็จะรู้จักกันแบบอย่างนี้อย่างงู้นแล้วก็เด็กกิจกรรมอีกอะเจอกันมาลากมาเจอ่กันอ้าวเรียนวิชานู้นวิชานี้คือช่วงปีแรกอะจะได้เรียนรวมแบบค่อนข้างจะแบบว่าเราสามารถไปเรียนรวมกับ
อืม ใช่ใช ใช่ใช่
BBA ได้เด็ก BBA อะไรเงี้ยเพราะว่าวิชามันจะเป็น general
อืม
แต่ว่าพอขึ้นปี2ปี3ปี4ขึ้นไปปุ๊บคือเริ่มจะเป็นแบบว่าวิชาของคณะเองแล้วก็จะเจอแบบว่าเพื่อนๆของเราซึ่งปีแรกเทอมแรกอะมหาลัยอะเขาจะลงวิชาแบบว่าลงวิชาให้นักศึกษาเลย
อืม
ซึ่งมันจะแบบว่าก็ดีสำหรับสตาร์ตรงที่ว่าสตาร์ไม่ได้มีเพื่อน com art แล้วสตาร์ก็จะได้เพื่อน comm art จากไอวิชาที่
เขาลงให้
โรงเรียนลงให้นี่แหละก็คือได้เพื่อนจากตรงนั้น
สมัยช่วงที่เราเข้าอ่ะ AU Spark ก็ยังไม่ได้แบบขนาดนั้นเออแล้วก็แบบ
รื่นปรืดรื่นปรืด มันยังแบบว่าอะไรนะ
เออระบบรีจงรีจิตอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้แบบขนาดนั้น
เหมือนมันเพิ่งมาทะช่วงแรกๆเองมั้งที่แบบว่าของ
ใช่
AU Spark เพิ่งเข้าอะเพิ่งแล้วเราก็เพิ่งเข้า
อืม
AU Spark ก็เพิ่งเกิดมันก็เลยแบบประจวบเหมาะกับว่าเป็นหนูทดลองให้
อืม ใช
เออ่แต่ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่แค่แบบว่าถ้าคนใช้เยอะๆมันก็จะระบบล่มนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าช่วงตอนเนี้ย
อืม
มันออนไลน์แล้วไงมันน่าจะแบบปรุงได้แบบขั้นสูง
แต่จริงๆคือเกรู้สึกว่าแบบ พอมาเป็นในยุคเนี้ยพอเหมือนกับว่าเด็กรุ่นใหม่ที่แบบจบออกมาแล้วมันอยู่ในออนไลน์เงี้ยคือถามว่าแบบว่า
อืม
ถ้าเข้า Abac แล้ว work ไหม Abac แอบแบบ เหมือนกับว่าเขาเรียกระบบอะไรเงี้ยเหมือนเขาจัดการได้ดีกว่ามหาลัยอื่นๆอะ
จริงเหรอ
เออทั้งที่เรารู้สึกว่ามันวุ่นวายมันยากมันอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามหาลัยอื่นแบบยากกว่าอะไรเงี้ยเออมันมีน้องรุ่นน้องที่เกตรู้จักแบบว่าเขาเรียนทั้ง
จริงปะเนี่ย
Google Meet Google Classroom Zoom Google MIT Microsoft Teams คือเรียนตั้งหลายแอปอะแต่คือของเราอะคือเราจะเรียนแค่ที่
Microsoft อ่า Microsoft Teams
Microsoft Teams อย่างเดียวคือมันอาจจะยากแต่ว่า มันที่เดียวไงเออมันยากแค่ช่วงแรกแต่อย่าง
ยังแค่ช่วงแรก ลงโปรแกรมปุ๊บเข้าเรียนเคยเข้าเรียนปุ๊บเข้าระบบปับง่ายมาก
ใช่ แล้วแบบอย่างที่อื่นคือเขาก็จะมีศูนย์คืออย่างของเราอะถ้าเราจะ contact อาจารย์อะไรเงี้ยอะอย่างมากก็ใน AU Spark ใช่ป่ะหรือไม่ก็เขาก็จะมีไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยแต่คือเหมือนที่อื่นก็จะเห็นว่าแบบคือบางทีต้องคอยตามว่าแบบอาจารย์เขาจะโพสต์ อย่างแบบใน Google Classroom ถ้าเรียนใน
จริงเหรอ
Google Classroom ก็ต้องคอยเช็คงานใน Google Classroom ถ้าเรียนใน Zoom ก็ต้องคอยเช็คงานใน
อืม
Zoom บางทีไปลงใน Facebook กลุ่มอะไรเงี้ยคือเกรู้สึกว่าแบบ ธรรมศาสตร์เป็นไง
ไม่เหมือนกัน คือธรรมศาสตร์อ่ะเขาก็จะทดลองว่าแบบเออโปรแกรมไหน
ออนไลน์
work สุดใช่ไหม อันนี้คือสำหรับคณะเขานะคณะอื่นไม่รู้ ก็ในเชิงของตามงานอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างจะอยู่ใน Canvas หมด
น่ะเห็นไหมคือแบบ basement ดีก็ดีอ่ะนี่
Canvas
อืมแต่ว่า
นึกความรู้สึก
ใน method ของการเรียนอย่างเช่นแบบ channel อะแบบที่อย่าง Zoom Microsoft Teams อันนี้ก็แล้วแต่อาจารย์ว่าหรือกับเด็กว่าชอบอันไหนมากกว่ากันสำหรับแต่ละคลาสใช่ปะล่ะ
เออนะคือมันเหมือนกับว่ามันยังมี choice อยู่เพราะว่ามหาลัยอื่นที่เกดรู้เนี่ยก็คือเป็นแบบ แล้วแต่อาจารย์จะเลือกว่าอาจารย์จะสอนในไหนนี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้ามันหลายช่องทางมากอะเราคงงงยิ่งกว่านี้เพราะเนี่ยขนาดช่องทางเดียวเรายังงงเลยอะ
เราเป็นรุ่นบุกเบิก
เพียงแต่ว่าถ้าเราเรียนคณะที่มันมีวิชาปฏิบัติเยอะๆ อย่างเช่น CA อย่างเงี้ยที่มีแบบ performance หรือว่าการบินหรือว่าวิศวะที่มันจะต้องแบบมีการเขาเรียกว่าเออใช่
practical เยอะ
มันก็จะอาจจะเสีย benefit ตรงนี้ไป
อ่าใช่มันไม่เต็มที่อ่ะ
ใช่เพราะว่า มันยังไงไม่รู้ดิมันเหมือนกับอาจจะให้เรียนวิศวะออนไลน์ยังไงอะ
ขับรถออนไลน์ค่ะ
หรือว่าแบบทำแบบเขาเรียกว่าอะไรวิศวะมันจะมีแบบเออเหมือนกับว่าทำแบบโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย
ขับเครื่องบินออนไลน์ แล้วเกตตอนที่เกตเรียน cooking อ่ะเกตยังเรียนอยู่ที่มอใช่ปะหรือว่าเรียนออนไลน์ละ
เทอมที่เกดเรียน Kitchen Operation อะเป็นเทอมที่โควิดมา
อ่า
คือเกดเรียน Kitchen ประมาณครึ่งเทอมแล้วอะแล้วโควิดก็มาแล้วก็เรียนออนไลน์หลังจากนั้นคือได้เรียน
ต้องไปซื้ออุปกรณ์เองไหมอะไรยังไง
ไม่ โรงเรียนเขาจะมีให้คือจริงๆอ่ะเวลาเรียน Kitchen Operation อ่ะมันจะมีก็คือเป็นการเรียนการแบบฝึกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทำอาหารตาม station ที่เราได้รับมอบหมายอ่ะแล้วเขาก็แล้วแต่แล้วก็มันจะมีวันที่เขาจะ operate restaurant ก็คือแบบเปิดให้คนเข้ามากินแล้วเราก็ทำเหมือนเป็นการสอบอ่ะ
อืม อืม
แต่ว่า ไม่ไปถึงจุดนั้นนี่ก็คือแบบอยากทำมากเลยแต่แบบมันไม่ไปถึงจุดนั้นเออคือเหมือนแบบ
ไม่ได้ทำ
มหาลัยก็คือปิดให้เรียนเป็นออนไลน์ก็ได้เรียนทำอาหารได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งเทอมแล้วก็ครึ่งเทอมหลังก็เป็นออนไลน์พอเป็นออนไลน์ก็ present วนไปหลายๆวิชาที่แบบถ้าเรียนที่มอคงยากกว่านี้อะไรเงี้ยพอมาเรียนเป็นออนไลน์เหมือนกับว่า มันเปลี่ยนจากอะไรหลายๆอย่างเป็นแบบ present ซึ่งแบบว่า
แต่มันก็จะไม่ได้จุดประสงค์ของวิชาแล้วก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของที่นักเรียนเขาต้องการมาเรียน
เออแต่นี่รู้สึกว่ามันอาจจะแบบมีปัญหาหน่อยในช่วงเทอมแรกๆที่แบบมหาลัยเองเขาก็คงต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลง
เราก็ยัง
อา
ปรับตัวแบบ
จารย์ ใช่แต่คิดว่าปีนี้ก็น่าจะยากขึ้นแล้วนะสำหรับเด็กอะเหมือนเขาน่าจะรู้แล้วว่าเขาควรจะต้องทำยังไงเออ
ทำยังไง ก็คือเปิดเกม cooking ให้เล่นด้วยกัน <laughs> แข่งกันส่งแครอทไปค่ะ
อืม เฮ้ย
อยู่เคยเล่นปะ
มี
Cooking Mama ปะ
เกมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ที่แบบว่าเขาส่งแครอทไปแล้วก็แบบมันจะเข้าไปอยู่ในเครื่องของเพื่อนที่อยู่ด้านขวา
เพราะว่า
โอ้ยเล่นสนุกมาก
เลยนั่นแหละ
ตอนที่เกเรียนอ่ะเขาให้เล่น Kahoot ด้วยแล้วก็ทำ quiz ในนั้น
อ่า
เขา
Yeah.
จะมีเหมือนแบบว่าเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง equipment อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็ก่อนจบคาบก็เป็น Kahoot แล้วก็ให้เล่นว่าอันนี้คือชื่ออะไรอันนี้มีฟังก์ชันอะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพูดถึงคณะ BBA แล้วก็คณะนิเทศ
ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ว่ามันต่างกันแค่ไหนแล้วเราเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ
ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า
ไม่รู้ มันเป็นปัญหาหรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะมีปัญหาเอง
<laughs> อะไร เออ
คือคณะแบบว่าหมายถึงว่าแบบกับคนอื่นอ่ะมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันเป็นอันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอ
งั้นไปเจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
อ่ะเปิดคลิปใหม่